สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา ตกปลาที่ห้วยสมงนะครับเป็นทริปแรก ของ ปี 2564 นะครับ วันนี้ก็ได้มา1ตัวครับ ผลงานของ เซียนก๊อฟนะครับ วันนี้เซียนก๊อฟจะปรุงอาหาร เชฟก๊อฟ นี่ทำอะไรกินดี
นี่ทอดปลาครับผม
นี่ปลา ไซส์งามๆครับ
ปลากระมัง
ปลากระมังนะครับกับไฟร้อนๆ <laughs> นี่ ครับบรรยากาศค่ำคืน เดี๋ยวคืนนี้เรามีกิจกรรมคือ ตามล่าหอยนะครับ ตามล่าหอย ไปเก็บหอยโข่ง มาทำกินกัน หอยเชอรี่นะครับทำกินนะครับ อันนี้ก็ภัตตาคาร โรงแรมอย่างหรูครับอาหารอย่างเลิศนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ได้เก็บไปเมื่อกี้เอง ที่ได้มานะครับเนี่ย นี่ หอยครับที่ได้มา แป๊บเดียวประมาณ10 นาทีได้นี่แหละ เมนูค่ำคืนนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เชฟก๊อฟ ทำการทอดปลาที่เรียบร้อยแล้ว นะย่างปลา ปลาย่างเกลือโอ้โหมันนะครับมัน ต้มหอยอีกนะครับ ครบสูตรวันนี้ ความเร็ว ยอดเลยครับเยิ้ม กระดก
ถอนกระดก
ไฟ <laughs> งอคีล่าสัตว์ไม่ต้องกลัว ครับ ตอนนี้เรากำลัง จะไป จับบักหอยหาหอยกันครับนะ
สังเกตเบื้องเลือด
นี่อาวุธพร้อม
ยิงบักหอยครับไปยิงบักหอยมา
<laughs> ไปยิงหอย สุดกระสอบ <laughs> พร้อมกระเป๋า
ปืนแก๊ป
<laughs> กระเป๋าพร้อมโอ้เครื่องดื่มนะ ดูครับชีวิต ของการนอนป่านะครับ2 วัน 1 คืนนะครับ มีอะไรจะกินได้กินหมดนะครับ หาหมดกินหมด นี่เจอแล้วนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมองเห็นไหมเนี่ย นะครับหอยครับ
เอาปะเนี่ยอันนี้เอาปะ ใส่
คาไซเหรอ คาไซนี่คือเอาหมดใช่ไหม <laughs>
เออประมาณ
ได้แล้ว
เอ้ยโอ้ยให้สีกัน
หอยสี่กัน ป๊าดหอยสี่กัน
นั่นหอยมาสีกัน
โอ้ย ยังใหญ่นะครับยังใหญ่ เดี๋ยว จะใช้ช่วยหน่อย
โอ้
โอ้ยหนึ่ง
เอฟบักเอฟ
ใต้ขอนใต้ขอน มีใต้ขอนด้วยตัวหนึ่ง นะ
หอย
ใต้ขอน
หอย
ตรงเมื่อกี้แหละ ลงไปใต้ขอนเนี่ย
มันหลีบ่
เห็นไหมได้ไหม โอ้ได้ปะ
หน่อยๆปล่อยมันไปยัง ปล่อยมันใส่กระสอบ
<coughs> ปล่อยยังไงไปใส่กระสอบ
อันนี้โอ้ หลายเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
ยางเก็บเอาเลยพูนหน่วยบักใหญ่พุ่น
<coughs> ป๊าด
แหมหน่วยนี่ซ้ำกับปั่นพุ่นนี่
น้ำใสน้ำใสอาจจะไม่เห็นครับ
พุ่นเด้อซ้ำกับปั่นพุ่นนี่บักใหญ่เลย้
โอ เอา อะไรเนี่ย
ใส่
ยิงบอลนะยิงบอลเนี่ย
ว้าวอย่าไปยิงนะตัวนี้ลามเสียกไปอยู่
<laughs> ดูขอนไม้ขอนไม้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลามเสียกไปอยู่เด้อตัวนี้อย่าไปยิงมันเด้อนี่
ผลงานวันนี้ครับ
ห้ามยิงเลยขาดเด้อตัวนี้
เซียนก๊อฟเทพบรรทมนะครับ
โอ้ควันไฟ คันมีฉมวกเด้อพี่น้องเอ้ยมันหลายหักปลาหน่อยเนี่ย ไม่
หืม ไปแล้วเหรอ
โอ้โหดูดิ
โอ้ยไปไหนแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเบิ่งกันถ้ามันวนอยู่แถวนี้ ควนไฟ
ปลาขอปลาขอพี่น้องครับปลาขอ
ไปขอ
ปลาขอใหญ่
แหมหน้าคุณไงง่องเลยพี่น้องเอ้ย พี่เสียเนาะ
ไปใส่แล้ว
อย่าเห็นหน้าเด้อ
เออ
โอ้ย ควรไฟกัน
ไรยุงไรยุง
เดี๋ยวหามันพ้นอยู่แถวนี้
ตัวเดิมเออนี่นี่นี่ก็นี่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 เจอแล้วนี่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 
ไหน พี่ยิงดิพี่ยิงเลย
ยิง
ยังไม่ห่าง <laughs> ปืนยังไม่ห่างโอ้ย เดี๋ยวเอาไว้มาถือกล้องให้
เข้ามา โอ้
โอ้โดดไปแล้วพี่น้องห่างปืนก่อน คนละตัวกันด้วยเนี่ย
ตัว
คนละตัวคนละตัว
หน่อยตัวหน่อย
โอ้ตัวนี้น้ำไงง่องเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่พงษ์
ฮะ อะไร
ปืนผมมันใหญ่เกิน
ไหน
ปืนพี่มาเสียบมันสิ เนี่ยเห็นไหมนะ
ไม่เห็นเอาเสียบเองเลย
เอางานนี้เทพบรรทมจะยิงเองนะครับผม
วงลั่นตรงป้างนะเอาให้โดนนะ
โป่งป่างเดี๋ยวเบิ่งสัดเจนกัน สัดเจนจังไหม
เอา ดูปลายปืน
เดี๋ยว แม่นบ่ล่ะเป็นปลาบ่ล่ะ
จากเร็วมองไม่เห็นควันไฟ
เดี๋ยวมันปลาคักๆล่ะค่อยว่า
เอา
เดี๋ยวค่อยหาหัวกัน
สับเลยก่อนเอาให้โดนตัวนะ
เดี๋ยวหาหัวกัน
เดี๋ยวจะ หลีหายเด้อมันจะหนีหาย เอาหางนี่ว่าหางโผล่นี่ใช่
ถือว่านะถือว่านะ
ปักเอ้ยอยู่ป่ะ
บ่หัว
ดินมาดินไหม ดินไหม
โอ้ยถึก
ไหน
จับ
จับปืนออก
จับไปมึง
อยู่
ใส่
ไป
เสร็จกูบ่
นี่โอ้เฮ้ย
บาดเนี่ยเอา โอ้
รถ
จับ เป็นไหนพี่น้องบอกแล้ว
นั่น
เทียบบรรทมบ่ธรรมดา
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวนี้นะเดี๋ยว อุ้ยหัวเลยนี่
ว่ายิงหัวแล้วเนาะ บ่ธรรมดาเด้เทียบบรรทม <laughs> ยิงปากคอ
ปลาคอ
ใส่กระสอบครับพี่น้องใส่กระสอบ
เอาสอบใส่แล้วก็
เดี๋ยวไปวางปืนก่อนนะ ปืนไล่กระบอกโคตร ปืนผมมันกระบอกไง
เอาสุกลงมา
เรียบร้อยครับพี่น้องแม่งขอตากู
อะไรวะ แบบเห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเก็บบอกไว้กัน โอ้ยบาดมือ
เฮ้ย
ปืนเทียบบรรทมมันกระบอกไงครับพี่น้อง ต้องยิงตัวใหญ่อย่างเดียว
กินกระโดด เนี่ยตัวงาม
เขาต้องหากินแนวมันบ่มีทางสู้หรอกพี่น้องเอ้ย แนวมันสู้เฮาบ่ได้
เนี่ยมีมือไปตีนนี่ อดอ่ะ หายาก ได้อยู่ได้ยาก
ปลาคอใหญ่ทางบ่นอนคูรูเหรอวะ
นี่หอย อะไรวะ เนี่ยกอบเนี่ยเบ็ดนี่ เบ็ดลาวนี่
คุยกันบ่ฮู้เรื่องดอกก็บ่ไทย
เดี๋ยวนะอ่ะมาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง ปลาอะไร
ถ่ายไม่ทันครับผมเมื่อกี้
ปลาสร้อยสร้อยเขาปลาสร้อย หนึ่งตัว ครับบักหอย บักหอยบักหอย หอยใหญ่ๆ เอาเขาก็นี่ ตะกลับ เฮ้ย
โดน
โดนแต่ไม่เข้าอ่ะ ไปแล้ว ไฟ
ช่อนโอ้ยไปจัด
อะไร ไปแล้ว
กะว่าจะยิงแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยไซส์มันพอดีเลย ตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางไปไหนแต่ เจอสภาพอากาศที่โหดมาก คลื่นแรงลมแรงมากครับ ไปมาได้ ประมาณกิโลนะครับ 1 กิโล เป็นที่ โหดมาก คลื่นลมแรง เกือบจะออกจากไม้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้